โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราก็อยู่กันในด่าน New Car นะครับ แต่ด่านเต็มๆนี่มันก็ขึ้นภาษาอังกฤษให้ดูแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ดิฟอะไรเนี่ยแหละ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกันอย่างเดียวเด้อ ลุยกันเลย โอ้โห มาถึงเราก็ได้รถซุปเปอร์คาร์สีเหลืองคันนี้เลยอะไม่ได้หรอกรถใครก็ไม่รู้ มันจอดอยู่นี่ขอขโมยไปหน่อยนะจ๊ะ พี่สาวจ๋า เอ้า แล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้วะทุกคน ฮะ ขึ้นไม่ได้เฉยเลยอะ วันนี้รถสีม่วงรถสีม่วง แสดงว่าเจ้าของรถเขาน่าจะล็อกไว้แน่เลย แล้วถึงขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหารถสีม่วงคันนี้นี่ Lamborghini แน่เลยรถในฝันผมเลยอะครับทุกคน Lamborghini คุณครับขอขึ้นหน่อยได้ไหม ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เราไปทางอื่นดีกว่า ในร้านรถนี้แน่ น่าจะมีแบบ ซุปเปอร์คาร์ขายให้เรามั่งนะ เราดูทรง เรามีแค่เงิน 15,000 เราสามารถซื้อซุปเปอร์คาร์หรือรถกระจอกกระจอกคันไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ด่ารถเด้อ ผมแค่บอกว่าสามารถซื้อรถที่แบบไม่เป็นรถซุปเปอร์คาร์คันไหนก็ได้นะครับ โอ้โห มีแต่ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลยนี่ว่าทุกคน และใครจะซื้อได้วะนี่ ดูราคาสักก่อน เรามีแค่ 15,000 อันนี้ 24,000 กลัวแหละ กลัวลิตโม่ 24,000 ขนาดปี 2018 ยังแพงเลยอ่ะ จะแพงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แพงเกินไปแล้วครับ ดูก่อน ว่าเราจะเอาอันไหนดี มีอันไหนที่แบบ <laughs> ราคาแค่ 15,000 มั่งวะทุกคน ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีแน่นอน โอ้ ทุกคน เราไม่สามารถซื้อรถได้ว่ะ ผมไปก่อนนะครับ ผมไม่ซื้อแล้วครับ ผมไม่ซื้อแล้วจริงๆ รถคุณมีแต่แพงๆ ผมสู้ราคาไม่ไหวหรอก <laughs> เราต้องไปหาเงินก่อนดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่ามันมีสถานที่ให้เราทำงานหรือเปล่านะ ถ้ามีสถานที่ให้เราทำงานนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเนี่ย พูดตรงๆ ไม่รู้ว่ะ เราต้องลองดูก่อนแล้วกันว่ามันจะมีสถานที่ทำงานหรือเปล่านะ เรานึกก่อนว่าเราจะไปยังไงก่อนดี ไปทางไหนดีวะ เนี่ย รถซุปเปอร์คาร์หลายคันจัดเลยอะลองยืมเขาหน่อยได้ไหม เฮ้ย ข้าขอไปนั่งก่อนละกัน โอ้โห อุตส่าห์จะไปแบบลักหล่อยรถซะหน่อย <laughs> หล่อยไม่ได้เฉยเลยอะ เอาคันไหนได้มั่งวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้ได้คันนี้ได้ ทุกคน คันนี้ได้เว้ยคันนี้น่าจะเป็นปอร์เช่ป่ะ โอ้โห มันนั่งได้นี่หว่า แต่มันขับไม่ได้อะโอ้ นี่ Lamborghini Aventador น่าจะใช่ อันนี้น่าจะใช่นะครับ ขับได้ไหมนะ ไปสิ ขับไม่ได้วะ โอ้ย เราหาทาง ที่แบบจะหารถไปทำงานไม่ได้แล้วอะทุกคนเอ้ย นี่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  จะนั่งด้วยซะหน่อย <laughs> รถฟรีก็มีนี่หว่า เราเพิ่งเห็น <laughs> โง่ตั้งนานเลยอะครับ เราเพิ่งเห็นรถฟรีอะโห ไม่เป็นไร เราขี่ไปเรื่อยแล้วกัน อ๋อ รู้ละ มันทำยังไงทุกคน มันให้เราขี่รถไปเรื่อยๆนะครับด่านนี้ เพื่อให้เราสามารถเอาเงินไปซื้อซุปเปอร์คาร์ได้ครับ เดี๋ยวทุกคนดูหลอดเงินผมนะครับ คือ ถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆหลอดเงินเราก็จะเพิ่ม ไปเรื่อยๆนะครับผม ไปไปไป เมื่อกี้เห็นไฟกระพริบเหมือนรถตำรวจเลยอะ คุณตำรวจครับ ผมไม่ได้เมายาเด้อ <laughs> ผมแค่ฝึกขับรถเฉยๆ <laughs> ไปครับ นี่บ้านของใครวะโคตรสวยเลยอะบ้านข้างปั๊มด้วยกะว่าแบบน้ำมันหมดก็ มาเข็นมาเลยใช่ไหมแบบถ้าหมดเกลี้ยงอะ <laughs> สุดยอดเลยอะครับ ไป อ๋อแน่ เราก็ ปล่อยรถไว้ตรงนั้นแหละแล้วเบิกรถใหม่ <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงมึงปล่อยอย่างนั้นไม่ได้เลยเนี่ยบอกก่อน <laughs> ไม่ บ้านใครวะเนี่ย รถซุปเปอร์คาร์ทั้งสองคัน โอ้โห อิจฉาจังเลยอะครับ มีซุปเปอร์คาร์ขับด้วยเหรอเนี่ย เราค่อยไอ้นี่ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราค่อยขับรถนะ เราหาดูซุปเปอร์คาร์ก่อนละกัน ซุปเปอร์คาร์จ๋า อยากได้สักคันว่ะทุกคนไม่รู้ต้องทำไงวะ เราลองแบบ ไปหา ขโมยเงินในปั๊มดีกว่า ปั๊มมันน่าจะมีแบบพวกเซเว่นพวกห้างสรรพสินค้า เอ้ยไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าดิเขาเรียกอะไรมินิห้างอะห้างมินิแบบห้างเล็กๆที่เราจะ โจรกรรมเงินเขามาได้นะครับ มันทำได้ไหมว่าด่านเนี้ย ถ้าทำได้ก็ดีอะสิ แต่ถ้าทำไม่ได้นี่ก็จบเหตุจบข่าวกันเลยเด้อ เติมน้ำมันก่อน ขอเติมน้ำมันก่อนได้ไหม เติมไม่ได้ เอ้า โอ้โห เดี๋ยวบอกนะรถเราเป็นรถไฟฟ้า อ๋อ นวัฒนกรรมใหม่ของ ประเทศเราคือรถไฟฟ้า รถน้ำมันจะหมด ไปในยุคของ ใหม่ๆ ยุคอนาคตอะเอาง่ายๆเลยอะ ก็คือ ตอนนี้เราจะไปไงต่อดีวะทุกคน เราสามารถเข้าที่ได้ปะเพื่อปล้นธนาคารอะไรประมาณเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะปล้นไม่ได้เยอะแน่นอนเลย แต่ถ้าปล้นได้ก็ดีนะ ถึงจะไม่ได้เยอะหรือได้เยอะก็ตามอะ <laughs> ปล้นไม่ได้ ทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห ทางนี้เข้าได้ไหม ขอวิ่งเข้าไปดูกันละกัน อันนี้คืออะไรวะ เนี่ยอันนี้น่าจะคือแบบจุดล้างรถนะครับ รถ แบบพวกร้านล้างรถอะเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม อ่ะเราไปเรื่อยๆก่อนละกัน ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ ให้เงินมันเพิ่มทีละบาททีละบาทก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ทีละบาทดิเขาเรียกอะไรสตังค์ปะ ดอลลาร์น่าจะใช่นะครับ เหรียญตัว S แล้วขีดทับอย่างเงี้ยน่าจะเป็นดอลลาร์แน่นอนเลยผมดูทรงอะ ไม่ได้จะเป็นแบบอย่างอื่นอะ ตอนนี้ เราก็ไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จ เราก็จะขี่เร็วๆยิ่งขี่เร็วเงินยิ่งเพิ่มไวโอเค โอ้โห ดูสิคนอื่นก็ขี่ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลยมีเราคนเดียวเนี่ย ที่ขี่รถเก่ง <laughs> เฮ้ยแต่รถเก่งเราก็สวยอยู่นะรุ่นอะไรวะเนี่ย Honda City เปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ City Honda Civic เปล่าวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่รถเราก็สวยอยู่นะสวยในแบบของเราอ่ะเนาะ รอให้กูมีเงินก่อนบอกเลยจะซื้อซุปเปอร์คาร์แบบคันราคาโหด มาอวดพวกที่แบบขี่ซุปเปอร์คาร์ผ่านหน้าหมั่นไส้แล้วว่าทุกคน <laughs> ไปจังหวะนี้เราต้อง รอ อะไรเหรอ รอเงินเราเพิ่มเยอะๆไงแล้วถึงจะซื้อซุปเปอร์คาร์ได้ตอนนี้ผมก็จะขี่วนไปเรื่อยๆกัน เราไปสำรวจเมืองด้วยว่าเมืองนี้มันมีอะไรให้เราน่าเล่นมั่ง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรุงเทพนะครับขึ้นสะพานมาแล้วนะครับซึ่งรถไม่ติดเลยนะเนี่ย <laughs> กรุงเทพมันคงไม่มี ภูเขาคงไม่มีต้นไม้หรอกดูทรงนะ <laughs> เฮ้ยกรุงเทพนวัตกรรมใหม่ไงรถบ้านเมืองแล้วมาปลูกธรรมชาติ <laughs> ถนน4เลน5เลนโอ้โห ตอนนี้เงินเรา 16,000 แล้วนะครับ ซึ่งที่ผมดูคันเมื่อกี้มัน 24,000 ใช่ไหม แต่เราจะเก็บเงินไปเรื่อยๆละกันไม่รีบไม่ร้อน ไปขี่ยาวๆ ตอนนี้เราก็จะขี่ กลับ อยุธยาบ้านเกิดของเรานะครับผม What <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันกับในเกมนี้วะเนี่ย โอ้โห รถวิ่งอย่างแรงเลยอะ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไวเกิน รถหรือแบบ นินจาวะนี่ มันจะอะไร ทำไมไวขนาดนี้วะเนี่ย ไปลุยลุยลุย ลุยครับ วันนี้ ลุยยาวๆจ้ะ Let's kill and love ปั๊มปะลัมปะลัมปั๊มปั๊ม <laughs> สิ่งเทอร์โบใหม่ของรถของผม <laughs> ไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายโอ้โห ไม่มีรถคันไหนมาเลยอะตอนนี้เราก็กลับมาถึงอยุธยาที่มีทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของเราแล้วนะครับ ไปลุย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 เอ้ย ชนรถกูทีสะบัดหน้าดิ้นเลยอะแต่ดีนะรถเราแบบเราไปทำมาแพงอะ รถเราเลยไม่มีรอยบุบอะไร <laughs> ไป ลุยลุย เราก็ขี่ไปก่อนแล้วกัน เอ้ย อย่าขี่ลงทุ่งนาเขาเซ่ เดี๋ยวเขาจะเอาเงินเรา ไปได้นะครับผม ช่วงนี้เราหาเงินฟาร์มเงิน เก็บเงินซื้อรถซุปเปอร์คาร์อยู่ เราอย่าไปเหยียบที่นาเขาเด้อ เดี๋ยวเขาจะเรียกค่าไถ่เราได้ ตอนนี้ ให้เราไปทางไหนดีวะ เราควรไปทางไหนดีครับเนี่ย250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราขี่วนๆไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะทุกคนเอ้ยเกมมันง่ายก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งที่แบบให้เราขี่รถ เพื่อเก็บเงินนะครับ แล้วไปซื้อรถหรูๆมาขี่โชว์แอคอะไรประมาณนั้นน่ะ ทุกคนเอ้ยไม่น่าจะมีอะไรมากละผมดูทรงอะ มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ดูแล้วอะนะเราขี่ไปถึงเป้าหมายของเราก่อนนะแล้วค่อยจบคลิปทุกคนเอ้ย ใครที่อยากเล่นเกมนี้แบบอยากมีรถหรูๆครับก็ เกมมันแบบสบายนะขี่รถไปเรื่อยไม่ต้องทำอะไรเนาะทุกคน โอ้ยโอ้ยแหลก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  แหลกพอถึงเข้าในเมืองแหลกเฉยเลย มันเป็นที่รถแน่นอนเลยอะโอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว